คืนหนึ่งในกรุงเทพถนนเปียกชื้นจากสายฝนที่โปรยลงมาไม่ขาดสาย แสงไฟนีออนสะท้อนกับพื้นถนนเปล่งประกายวูบวาบ ลมเย็นพัดผ่านร่างของหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างถนนมือของเธอกอดกระเป๋าสะพายใบเล็กแน่น เสื้อผ้าของเธอเปียกชื้นจากละอองฝนความหนาวแทรกซึมเข้าสู่ผิวกาย เธอถอนหายใจดวงตากวาดมองไปรอบๆเพื่อหารถโดยสารกลับบ้าน ในที่สุดรถยนต์คันหนึ่งก็ชะลอจอดตรงหน้า ตัวรถเป็นสีดำเงาวับกระจกติดฟิล์มดำสนิทดูหรูหราเกินกว่าที่เธอจะคาดคิด เธอเปิดประตูเข้าไปนั่งโดยไม่รีรอกลิ่นหนังแท้ผสานกับกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาแต่จมูก ภายในรถเย็นเฉียบจนเธอรู้สึกขนลุก พอปิดประตูเสียงเครื่องยนต์ก็เริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เธอถอนหายใจโล่งอคิดว่าตัวเองโชคดีที่เจออูเบอร์เร็วขนาดนี้ แต่แล้วเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นจากเบาะหลัง คุณเป็นใคร หัวใจเธอเต้นรัวมือเย็นเฉียบขึ้นมาทันที เธอหันไปมองชายที่นั่งอยู่ด้านหลัง เขาสวมสูทสีดำสนิทเนียบจนไร้ที่ติ แว่นตาไร้กรอบเผยให้เห็นดวงตาคมกริบที่จ้องเธอเขม็ง ความเย็นย้ายเยือกแล่นผ่านกระดูกสันหลังของเธอ อะ อูเบอร์ใช่ไหมค่ะ ชายหนุ่มขมวดคิ้วเล็กน้อยมุมปากกระตุกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นชา นี่ไม่ใช่อูเบอร์ เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบดวงตาเบิกกว้าง มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อมองไปที่แผงควบคุมของรถ โลโก้หรูของแบรนด์รถที่เธอไม่เคยคิดว่า จะได้นั่งมาก่อนสะท้อนกับแสงไฟ เขาเอนตัวไปข้างหน้าใบหน้าอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่เซนติเมตร แล้วคุณขึ้นมาทำไม เสียงของเขาเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากหัวใจเต้นโครมคราม มือของเธอค่อยๆเอื้อมไปจับที่เปิดประตู แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรเสียงล็อกประตูอัตโนมัติดังขึ้น เธอสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองชายหนุ่มอีกครั้ง ดวงตาคมกริบของเขายังคงจับจ้องมาที่เธอ ริมฝีปากของเขายกยิ้มขึ้นเล็กน้อย คิดจะหนีไปไหน เธอกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ มือที่กำที่เปิดประตูสั่นเล็กน้อย ภายในรถเงียบกริบมีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่เริ่มติดขัด ฉัน ฉันคิดว่าคุณเป็นอูเบอร์จริงๆค่ะ เสียงของเธอสั่นเครือดวงตากวาดมองไปรอบ ฮ่าฮ่า สมองพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ชายหนุ่มมองเธอนิ่งราวกับกำลังประเมินบางอย่าง คุณคิดว่าผมเป็นคนขับอูเบอร์ เขาพูดช้าๆชัดเจนแฝงไปด้วยความขบขันเจือจาง เธอพยักหน้ารัวๆพยายามฝืนยิ้ม ค่ะ ขอโทษนะคะฉันคงเข้าใจผิดฉันจะลงเดี๋ยวนี้ นิ้วของเธอรีบกดปุ่มปลดล็อก แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หัวใจเธอเต้นรัวร่างกายเริ่มเกร็ง ประตูล็อกจากศูนย์กลางครับคุณเปิดเองไม่ได้ เสียงของเขาเรียบเรื่อยแต่กลับทำให้เธอรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้งตอนนี้รอยยิ้มเล็กๆของเขาหายไปแล้ว ชื่ออะไร เขาถามขึ้นกระทันหัน เธอชะงักใจเต้นระรัวกว่าเดิม ควรบอกชื่อจริงดีไหม หรือโกหกเพื่อความปลอดภัย เธอสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะตัดสินใจตอบ ลิน ค่ะ เขาพยักหน้าเล็กน้อยก่อนเอนตัวพิงเบาะ ลินคุณรู้ไหมว่าคุณขึ้นรถของใคร น้ำเสียงของเขายังคงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ยากจะปฏิเสธ เธอส่ายหน้าช้าๆความหวาดหวั่นเริ่มเอ่อท้น เขาหัวเราะเบาๆแล้วเอื้อมมือไปหยิบเอกสารจากที่นั่งข้าง ฮ่าฮ่า จากแสงไฟภายนอกเธอเห็นชื่อของเขาบนเอกสารนั้น กฤตภาส วรานันท์ ชื่อที่เธอเคยได้ยินผ่านสื่อมากมาย ซีอีโอหนุ่มแห่งวรานันท์กรุ๊ปมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของประเทศ ดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้นทันที มือของลินเริ่มเย็นเฉียบเหงื่อซึมออกมาตามฝ่ามือ สายตาของเธอกวาดมองใบหน้าของชายหนุ่มตรงหน้าอีกครั้ง กฤตภาสวรานันท์ ชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เขาไม่ใช่แค่นักธุรกิจ แต่ยังมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเขา ทั้งเรื่องเบื้องหลังที่คลุมเครือทั้งอำนาจที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ลินรู้ทันทีว่าตัวเองทำพลาดครั้งใหญ่เข้าแล้ว คุณ เป็นคุณกฤตภาสจริงๆเหรอคะ เสียงของเธอเบาแผ่วแทบไม่มั่นคง ชายหนุ่มกระตุกยิ้มมุมปากดวงตายังคงนิ่งสนิท แล้วคุณคิดว่าผมเป็นใครล่ะ เธอเม้มริมฝีปากแน่นความเงียบในรถทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง เธอควรจะขอโทษอีกครั้งควรจะขอให้เขาหยุดรถปล่อยเธอลง แต่ขาทั้งสองข้างของเธอกลับแข็งทื่อพูดอะไรไม่ออก กฤตภาสมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปกดบางอย่างบนแผงควบคุม กระจกกั้นระหว่างคนขับกับที่นั่งด้านหลังเลื่อนลงช้า ฮ่าฮ่า คนขับรถที่สวมสูทสีดำหันมามองเธอผ่านกระจกมองหลัง ไปส่งที่ไหนครับคุณกฤตภาส เสียงของเขาเรียบนิ่งไม่มีอารมณ์ใด ฮ่าฮ่ากฤตภาสเอนตัวพิงเบาะมือข้างหนึ่งเคาะเบาๆที่ที่พักแขน ส่งกลับบ้าน หรือว่า เขาหันมามองเธอดวงตาเป็นประกายบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก ลมหายใจของลินสะดุดหัวใจเต้นแรง ฉัน ฉันแค่ต้องการกลับบ้านค่ะ เสียงของเธอแทบเป็นกระซิบ กฤตภาสจ้องเธอนิ่งรอยยิ้มที่มุมปากค่อยๆจางลง บ้านงั้นเหรอ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะขยับตัวเข้ามาใกล้อีกนิด กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาทำให้เธอรู้สึกกดดันมากขึ้น คุณลิน เขาเรียกชื่อเธอช้าๆราวกับกำลังทดสอบอะไรบางอย่าง ทำไมผมถึงรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยากกลับบ้านจริงๆ เธอสะดุ้งเฮือกดวงตาสั่นไหว ฉัน ก่อนที่เธอจะพูดจบรถก็ชะลอลงกระทันหัน ไฟจากภายนอกสาดเข้ามาผ่านกระจก ลินหันไปมองนอกหน้าต่างแล้วหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ที่ตรงนั้น ไม่ใช่บ้านของเธอ ถนนสายนี้ไม่ใช่เส้นทางกลับบ้านของเธอ อาคารสูงล้อมรอบแสงไฟจากตึกระยิบระยับราวกับเมืองที่ไม่เคยหลับไหล แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือประตูรั้วสูงใหญ่เบื้องหน้า มันเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นคฤหาสน์หลังงามด้านใน สวนกว้างที่ถูกจัดแต่งอย่างประณีตน้ำพุหินอ่อนตั้งตระหง่านกลางลาน รถแล่นเข้าไปด้านในก่อนจะจอดสนิทหน้าบันไดหินอ่อนสีขาว ลินหันขวับไปมองกฤตภาสดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน เสียงของเธอสั่นเครือแต่ยังพยายามทำให้มั่นคง กฤตภาสกระตุกยิ้มดวงตาสะท้อนแสงไฟภายนอก แน่นอนว่านี่ไม่ใช่บ้านคุณ เขาโน้มตัวเข้าใกล้เธอมากขึ้นใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากตัวเขา แต่นี่คือบ้านของผม ลมหายใจของเธอสะดุดร่างกายเกร็งขึ้นมาทันที ทำไมฉันต้องมาที่นี่ กฤตภาสเอนตัวกลับพิงเบาะสายตายังคงจับจ้องเธอ คุณขึ้นรถของผมเอง เขาเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนเอียงศีรษะมองเธอด้วยแววตาลึกซึ้ง แล้วคุณคิดว่าผมจะปล่อยคุณไปง่ายๆเหรอ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่กลับทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว ลินรีบเอื้อมมือไปจับที่เปิดประตูหวังจะหนีออกไป แต่ก่อนที่เธอจะได้ขยับประตูฝั่งเธอก็ถูกเปิดออกจากด้านนอก ชายชุดดำสองคนยืนรออยู่ใบหน้าเรียบเฉยไร้ซึ่งอารมณ์ เธอเงยหน้ามองพวกเขาแล้วค่อยๆหันกลับไปสบตากฤตภาสอีกครั้ง ลงมาเถอะลิน เสียงของเขาทุ้มต่ำนุ่มนวลแต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ปฏิเสธไม่ได้ ลมหายใจของเธอหนักอึ้ง เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้าวลงจากรถ แต่ทันทีที่เท้าแตะพื้นความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แล่นไปทั่วสันหลัง เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าสู่กับดัก กับดักที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ลมเย็นพัดผ่านผิวกายของลิน แต่เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางเปลวไฟ ฝีเท้าของเธอหนักขึ้นทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปในคฤหาสน์ ภายในโอ่อ่าเกินจินตนาการโคมไฟระย้าส่องประกายเหนือศีรษะ พรมหนานุ่มรองรับฝีเท้าของเธอ แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนกับเดินอยู่บนเหวลึก กลิ่นหอมจางๆของดอกไม้นำเข้าผสมกับอากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศ เธอเหลือบมองกฤตภาสที่เดินเคียงข้างสีหน้าของเขาเรียบนิ่งเกินกว่าจะอ่านออก คุณจะพาฉันมาที่นี่ทำไม เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงไว้ซึ่งความกล้าหาญ กฤตภาสไม่ได้ตอบในทันที เขาหยุดเดินก่อนจะหันมามองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง คุณขึ้นรถของผมเอง จำได้ไหม เธอกลืนน้ำลายรู้ดีว่า เขากำลังเล่นกับจิตใจของเธอ ก็แค่เข้าใจผิดฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณก็นั่งอยู่กับผมจนถึงที่นี่ เขาพูดขัดขึ้นมาน้ำเสียงแฝงไปด้วยเล่ห์ในบางอย่าง ลินขมวดคิ้วความหวาดระแวงเริ่มทวีคูณ แล้วตอนนี้ฉันจะไปได้หรือยัง กฤตภาสยิ้มบางๆก่อนขยับเข้าใกล้เธออีกก้าว คุณแน่ใจหรือว่าต้องการไป เธอชะงักหัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ แววตาของเขาเหมือนกำลังซ่อนบางอย่างไว้ บางอย่างที่เธอไม่แน่ใจว่ามันอันตรายหรือดึงดูดกันแน่ หมายความว่ายังไง เขาไม่ตอบแต่ยกมือขึ้นแตะแผ่นหลังของเธอเบา ฮ่าฮ่า สัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้งเธอถอยหลังไปเล็กน้อย แต่ก่อนที่เธอจะได้ถามอะไรอีกเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านบนบันได เธอหันไปมองเห็นหญิงวัยกลางคนในชุดสูทสง่างามเดินลงมา ดวงตาของหญิงคนนั้นเต็มไปด้วยความเฉียบคม เธอมองลินตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะเบนสายตาไปหากฤตภาสลูกพาผู้หญิงคนนี้มาทำไม เสียงของเธอเย็นชาราบเรียบแต่กลับทำให้บรรยากาศหนักอึ้งขึ้นมาทันที ลมหายใจของลินสะดุดหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม ลูก หมายความว่า หญิงคนนี้คือแม่ของกฤตภาสแล้วทำไมเธอถึงดูไม่พอใจที่เห็นเธออยู่ที่นี่ ลินยืนนิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกจับจ้องราวกับเป็นผู้บุกรุก แววตาของหญิงคนนั้นเฉียบคมราวกับมองทะลุถึงจิตใจของเธอ เธอไม่รู้ว่าควรตอบอะไรไม่รู้ว่าควรอยู่หรือไป แต่ก่อนที่เธอจะพูดกฤตภาสก็เอ่ยขึ้นก่อน เธอขึ้นรถของผมเอง น้ำเสียงของเขาฟังดูราวกับเป็นเรื่องธรรมดา แต่ประโยคนั้นกลับทำให้ดวงตาของหญิงสูงวัยรีลงเล็กน้อย เธอหันกลับมามองลินอีกครั้งก่อนจะพูดช้า ฮ่าฮ่า แล้วทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ ลินรู้สึกถึงเหงื่อที่เริ่มซึมออกมาตามฝ่ามือ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามทำให้เสียงของตัวเองมั่นคง ฉันแค่ขึ้นรถผิดค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ หญิงคนนั้นเลิกคิ้วเล็กน้อย แต่ไม่ได้แสดงความแปลกใจ เธอเบนสายตากลับไปที่กฤตภาสดวงตาของเธอฉายแววตำหนิ ลูกคิดจะทำอะไรกันแน่ กฤตภาสยกยิ้มเล็กน้อย แต่ไม่ได้ตอบคำถามนั้นโดยตรง เขากลับหันมาหาลินแทนดวงตาของเขาสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ คุณบอกว่าคุณต้องการกลับบ้านใช่ไหม ลินพยักหน้าทันทีหัวใจเต้นแรงขึ้นด้วยความหวัง แต่แล้วคำพูดต่อมาของเขากลับทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งตัว ถ้าอย่างนั้น อยู่ที่นี่ก่อนสักคืนดีไหม เธอเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น ว่าไงนะค่ะ เขาโน้มตัวเข้าใกล้เล็กน้อยน้ำเสียงของเขานุ่มลึก ฝนข้างนอกยังตกหนักคุณเปียกไปทั้งตัวแล้ว เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนพูดต่อ หรือคุณอยากให้ผมปล่อยคุณไปตอนนี้ในสภาพแบบนั้น ลินอ้าปากจะปฏิเสธแต่ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น เสียงฝนกระหน่ำแรงจนได้ยินชัดแม้จะอยู่ภายในคฤหาสน์ เธอกลืนน้ำลายสองจิตสองใจ เธออยากกลับบ้านอยากออกไปจากที่นี่ แต่ในเวลาเดียวกัน เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาพูดถูก และที่สำคัญดวงตาของกฤตภาสกำลังมองเธออยู่ เหมือนเขารู้ว่าเธอกำลังลังเล เหมือนกับว่า เขากำลังรอคำตอบที่เขาต้องการจากเธออยู่แล้ว ลมหายใจของลินติดขัดเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกกดดันให้เลือกทางใดทางหนึ่ง สายตาของกฤตภาสยังคงจับจ้องมาที่เธอราวกับนักล่าที่เฝ้าดูเหยื่อของเขา หญิงสูงวัยที่ยืนอยู่ไม่ไกลยังคงเงียบ แต่อากัปกิริยาของเธอแสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจ ลินเม้มริมฝีปากแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธออยากปฏิเสธอยากเดินออกไปจากที่นี่ทันที แต่เสียงฟ้าร้องคำรามก้อง และสายฝนที่กระหน่ำลงมาภายนอกทำให้เธอลังเล หากเธอออกไปตอนนี้เธอจะไปไหนได้ เสื้อผ้าของเธอเปียกชื้นหนาวจนแทบตัวสั่น แต่ถ้าเธออยู่ที่นี่ เธอไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนเงยหน้ามองกฤตภาสตรง ฮ่าฮ่า ก็ได้ค่ะ แค่คืนเดียว แววตาของกฤตภาสมีประกายบางอย่างวูบไหว เขายิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนหันไปพยักหน้าให้ใครบางคน ทันใดนั้นหญิงสาวในชุดแม่บ้านก็ก้าวออกมาจากมุมห้องราวกับรอคำสั่งอยู่แล้ว พาลินไปที่ห้องรับรอง เสียงของกฤตภาสราบเรียบแต่หนักแน่น ลินขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร เธอเหลือบมองหญิงสูงวัยที่ยืนอยู่ตรงบันได สีหน้าของเธอยังคงเย็นชาแววตายากจะคาดเดา ก่อนที่ลินจะได้พูดอะไรหญิงคนนั้นก็หมุนตัวขึ้นบันไดไปเงียบ ฮ่าฮ่า ราวกับไม่เห็นเธออยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก แม่บ้านเดินเข้ามาหาเธอก่อนโค้งศีรษะเล็กน้อย เชิญค่ะ ลินลังเลเพียงครู่เดียวก่อนตัดสินใจก้าวเดินตามแม่บ้านไป ขณะที่เธอเดินผ่านกฤตภาสเธอสัมผัสได้ถึงสายตาของเขาที่ยังคงจับจ้องเธออยู่ เหมือนกับว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่อาจคาดเดาได้เลย ลินเดินตามแม่บ้านไปตามโถงทางเดินที่ทอดยาว เสียงฝีเท้าของพวกเธอก้องสะท้อนอยู่ในบรรยากาศอันเงียบสงัด ผนังสองข้างประดับด้วยภาพวาดราคาแพง และแจกันดอกไม้ที่จัดแต่งอย่างประณีต แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกราวกับมีบางอย่างที่เธอมองไม่เห็น เธออดไม่ได้ที่จะเหลือบมองด้านหลัง กฤตภาสยังคงยืนอยู่ที่เดิมสายตาของเขายังคงติดตามเธอไป แววตานั้นทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาด มันไม่ใช่แค่ความสนใจธรรมดาแต่มันเหมือนกับว่า เขากำลังคาดหวังอะไรบางอย่างจากเธอ แม่บ้านพาเธอมาหยุดอยู่หน้าห้องบานใหญ่ มือของเธอเอื้อมไปจับลูกบิดแต่กลับต้องชะงักเมื่อแม่บ้านพูดขึ้น คุณลิน เสียงของแม่บ้านเบาหวิว แต่มันทำให้เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ขอเตือนอะไรไว้อย่างหนึ่งนะคะ ลินขมวดคิ้วมองแม่บ้านด้วยความสงสัย คืนนี้ ห้ามออกจากห้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หัวใจของเธอกระตุกวูบ หมายความว่ายังไงคะ แม่บ้านเม้มปากแน่นเหมือนลังเลที่จะพูดมากกว่านี้ แต่สุดท้ายเธอกลับเพียงแค่โค้งศีรษะเล็กน้อยก่อนหมุนตัวจากไป ลินยืนอยู่หน้าประตูรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แล่นผ่านสันหลัง เธอหันไปมองทางเดินด้านหลังอีกครั้ง คฤหาสน์แห่งนี้กว้างใหญ่ก็จริงแต่กลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เธอผลักประตูเข้าไปข้างใน ภายในห้องตกแต่งอย่างหรูหราเตียงใหญ่ปูด้วยผ้าปูที่นุ่มราวกับปุยเมฆ ผ้าม่านสีเข้มปลิวไหวไปตามแรงลมที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ เธอเดินเข้าไปช้าๆก่อนปิดประตูลงอย่างแผ่วเบา แต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะหมุนตัวกลับไป เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงฝีเท้า ฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินอยู่ในโถงทางเดินที่เงียบงันของคฤหาสน์ยามค่ำคืน หัวใจของลินเต้นแรงขึ้น เสียงฝีเท้านั้นหนักแน่นชัดเจนทว่าเชื่องช้า เหมือนกับว่าคนที่อยู่ข้างนอกกำลังจงใจให้เธอได้ยิน เธอยืนนิ่งกำมือแน่นอยู่ข้างตัว แม่บ้านบอกว่าอะไรนะ คืนนี้ ห้ามออกจากห้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำเตือนนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว เธอหันไปมองประตูมันปิดสนิท แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะบางกว่าที่ควรจะเป็น เธอได้ยินเสียงฝีเท้านั้นหยุดลง อยู่หน้าห้องของเธอ เธอกลั้นหายใจหัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะทะลุออกจากอก ความเงียบเข้าครอบงำราวกับเวลาหยุดเดิน เธอควรทำอย่างไร เธอไม่กล้าขยับตัวไม่กล้าส่งเสียง แล้วทันใดนั้นกอกกอก เสียงเคาะประตูดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เธอสะดุ้งสุดตัวความเย็นวาบแล่นไปทั่วสันหลัง เธอไม่ควรตอบไม่ควรเปิด เธอรู้ว่ามันอาจไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัย แต่แล้ว เสียงของกฤตภาสก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของประตู คุณยังไม่นอนเหรอ เสียงของเขานุ่มลึกราบเรียบทว่าทำให้เธอขนลุก เธอไม่รู้ว่าทำไมแต่บางอย่างบอกให้เธอระวังตัว เธอกลืนน้ำลายพยายามทำให้เสียงของตัวเองมั่นคง ฉันกำลังจะนอนค่ะ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากเขาไม่มีการเคลื่อนไหวใด ฮ่าฮ่า เธอแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหายใจ และแล้ว เงานั้นค่อยๆเคลื่อนหายไปจากหน้าห้องของเธอ แต่แทนที่เธอจะรู้สึกโล่งอก เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกจับตามองมากขึ้นกว่าเดิม คืนนี้ เธออาจไม่มีทางหลับลงได้เลย ลินยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าประตู เงาที่เคลื่อนหายไปทำให้เธอควรจะรู้สึกโล่งใจ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เธอค่อยๆถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนกับผนังห้อง พยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ แต่ความเงียบรอบตัวกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เธอควรเข้านอนพยายามทำให้ตัวเองสงบลง แต่ความรู้สึกบางอย่างกำลังบอกเธอว่า ที่นี่ไม่ปลอดภัย เธอหันไปมองหน้าต่างผ้าม่านสีเข้มปลิวไหวจากลมเย็นที่พัดเข้ามา เธอเดินไปปิดมันอย่างเงียบเชียบก่อนจะหันกลับมา แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ที่กระจกหน้าต่าง มีเงาดำสะท้อนอยู่ เงาของใครบางคน เธอกลั้นหายใจใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอรีบหันขวับไปมองข้างนอกหน้าต่างทันที แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีเพียงความมืดมิดของสวนกว้างและสายฝนที่ยังคงโปรยปราย เธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวมือที่จับขอบหน้าต่างเริ่มเย็นเฉียบ มันคืออะไร แค่เงาของเธอเอง หรือว่า เธอรีบถอยออกจากหน้าต่างหัวใจเต้นรัว เธอไม่อยากคิดไปเองไม่อยากจินตนาการมากเกินไป แต่เธอรู้สึกได้ ว่าคืนนี้ เธอไม่ได้อยู่ลำพังในห้องนี้จริง ฮ่าฮ่าลินยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ความเย็นจากพื้นไม้ลามขึ้นมาตามฝ่าเท้า เธอกลืนน้ำลายมองไปทั่วห้องด้วยความระแวง แม้มันจะเป็นห้องหรูหราแต่ตอนนี้กลับให้ความรู้สึกอึดอัดเหมือนกรงขัง เธอรีบก้าวไปที่เตียงดึงผ้าห่มขึ้นมากอดไว้แน่น พยายามปลอบใจตัวเองว่าเธอคิดไปเอง ว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง เสียงฝนที่เคยดังชัดค่อยๆเบาลง บรรยากาศเงียบสงัดจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง และแล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น เสียงนั้นดังมาจากมุมห้อง ลินเบิกตากว้างร่างกายแข็งทื่อ เธอไม่กล้าหันไปมอง เธอกัดริมฝีปากแน่นหัวใจเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เสียงนั้นเบาและพร่าเลือน เหมือนเสียงของใครบางคนกำลังพูดอยู่แต่เธอจับใจความไม่ได้ เธอพยายามบังคับตัวเองให้ขยับ แต่ขาเธอกลับหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอหลับตาแน่นตั้งใจจะไม่นึกถึงมัน แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นใกล้กว่าเดิม ออกไป เธอสะดุ้งสุดตัวลืมตาขึ้นทันที แต่ห้องยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอหอบหายใจกวาดสายตามองไปทั่วห้อง หัวใจเต้นรัวจนเธอได้ยินมันดังอยู่ในหู เสียงนั้นเป็นเสียงจริงหรือเป็นแค่จินตนาการของเธอ เธอไม่รู้เลย แต่สิ่งที่เธอรู้แน่ชัดตอนนี้คือ เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ลินนั่งนิ่งอยู่บนเตียงดวงตาของเธอ ยังจ้องมองไปที่มุมห้องที่เสียงกระซิบดังขึ้น เธอรู้สึกหนาวเยือกทั้งที่เครื่องปรับอากาศไม่ได้เปิดแรงขึ้นเลย หัวใจของเธอเต้นรัวเธออยากออกไปจากที่นี่ แต่ขาของเธอกลับไม่ยอมขยับ เธอพยายามควบคุมลมหายใจพยายามหาเหตุผลกับตัวเองว่าอาจเป็นเพียงความเหนื่อยล้า และกอกกอกเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งสุดตัวดวงตาเบิกกว้าง เธอไม่อยากขยับไม่อยากตอบ แต่เสียงของกฤตภาสก็ดังขึ้นจากอีกฝั่ง ลิน คุณโอเคไหม เสียงของเขาทำให้เธอสะดุ้งออกจากภวังค์ เธอกลืนน้ำลายก่อนค่อยๆลุกจากเตียงขาสั่นเล็กน้อย เธอเดินไปที่ประตูมือสั่นขณะเอื้อมไปจับลูกบิด เธอควรเปิดหรือไม่ แต่สุดท้ายเธอตัดสินใจเปิดประตูออกช้า ฮ่าฮ่า และที่ตรงนั้น กฤตภาสยืนรอเธออยู่ดวงตาของเขาสะท้อนแสงไฟจากโถงทางเดิน แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกประหลาดคือ เขาไม่ได้ดูเหมือนแปลกใจที่เห็นสีหน้าหวาดหวั่นของเธอเลย กลับกัน เขามองเธอราวกับรู้อยู่แล้วว่าเธอจะเป็นแบบนี้ คุณ ได้ยินอะไรไหม ลินถามเสียงเบา มือยังกำลูกบิดแน่น กฤตภาสไม่ตอบในทันที เขาเพียงแค่จ้องมองเธอก่อนยิ้มบาง ฮ่าฮ่า คุณรู้ใช่ไหมว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ เสียงของเขานุ่มนวลแต่กลับทำให้เธอขนลุก เธอถอยหลังไปก้าวหนึ่งจู่ๆก็รู้สึกถึงบางอย่างที่เธอมองข้ามมาตลอด เธอมาที่นี่ได้อย่างไร ทำไมเขาถึงไม่แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เธอแน่ใจหรือว่าเธอเป็นคนเดียวที่เข้ามาในคฤหาสน์หลังนี้ แววตาของกฤตภาสยังคงจับจ้องเธอไม่แสดงความตื่นตระหนกหรือสงสัย เหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เธอไม่พูดอะไรอีกไม่รอคำอธิบายไม่ต้องการคำตอบใด ฮ่าฮ่า เธอทำเพียงแค่ก้าวถอยหลังแล้วปิดประตูลง ตัดขาดตัวเองจากทุกสิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งของมัน และในคืนนั้นเธอไม่ได้นอนเลยแม้แต่นาทีเดียว แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว พรุ่งนี้เช้า เธอต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด